วันนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยา รายงานว่าจากการเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา จนถึงวันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา พบว่ามี อาฟเตอร์ช็อก แล้วกว่า สองร้อย ครั้งค่ะโดยล่าสุดค่ะเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาหนึ่งนาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเกิดแผ่นดินไหวขนาด สองจุดเก้า ลึก หนึ่ง กิโลเมตร โดยจุดศูนย์กลางอยู่บริเวณ ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทำให้รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวมากที่สุดค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้สรุปข้อมูลเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา พบว่าประเทศไทยมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้ว ยี่สิบเอ็ด ครั้ง อย่างไรก็ตามค่ะ ขอให้ประชาชนติดตามรายงานเหตุการณ์จากแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.